จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์ มากวัด มากศิลป์และชื่นฉ่ำไปด้วยธรรมชาติ คนละเป็ก อี พี นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่ทะเลสวยๆ กับตำนานหล่อขั้นเทพของเมืองไทย โดม ปกรณ์ ลัมท่ามกลางบรรยากาศสบายๆริมทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราช กับเรื่องราวที่กำลังเข้มข้นขึ้น มาล้วงลึกกันต่อใน อี พี นี้กันครับ
พูดตรงนะพี่ไม่ค่อยเห็นผู้ชายหล่อนะ
โอ้โห
จริงพี่ยังอยากสอยดากมันเลยเนี่ยพี่ไม่ได้ชม
ครับพี่คุณครับ
มึงอย่าเหลิงโดดน้ำไปนะ ไปหลอกล่อน้องเข้ามาเปล่า
ก็น่าจะทรงนั้นแหละครับพี่ <laughs> พี่คนนี้น่ารักมากเลยอ่ะชื่ออะไรอะไรเงี้ยชื่อเมทัล
แล้วรู้ไหมพ่อคือใคร
ไม่รู้เลยพี่ติดอยู่อย่างเดียวคนบ้าอะไรวะชื่อเมทัล
เขาก็แบบมานี่มา
อย่างนั้นเลยเหรอ
เราว่าเขาดูเหมือนขี้เก๊กโอ้ยแบบ
นี่ก็น่าจะหมั่นไส้อยู่ในเชิงแห้ละ
มันไส
เอาน้องเขาเข้ามาเนี่ย
ครับ
มีเป้าหมายเลยใช่ไหม
ผม follow ไอจี
ไอจี
คนเดียวนะพี่คือคือเขา
จริงเหรอวะ มึงกดพี่เดี๋ยวนี้เลยมึงครึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่ก็ยังนั่งเฉยๆอยู่บอกเฮ้ยน้องพยาบาลมึงช่วยไปเรียกธัญญามาหน่อยได้ปะ
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้อง
อยู่นี่
พาสปอร์ตกระเป๋า ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
สวัสดีแฟนๆรายการคนละเป็กทุกๆคนนะครับอยากจะมีเรื่องมาบอกว่าเรามีคอนเสิร์ตดีๆขึ้นมาอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับเป็นคอนเสิร์ต private Exclusive มากๆของพี่หนุ่ยอำพลจะเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า มิถุนายนบัตรราคา ห้าพันห้าร้อย บาทฟรีเครื่องดื่มอาหารทุกอย่างตลอดงานนะครับจัดที่ เอส Park รังสิตนะครับโรงแรมอยู่ตรงคลองหลวงไม่ไกลมากนะครับเลยดอนเมืองไปนิดเดียวแขกรับเชิญก็จะมีพี่บิลลี่โอแกนนะครับแล้วก็พี่ตั้มสมประสงค์ Exclusive แน่นอนคอนเสิร์ตเลิกแล้วศิลปินไม่กลับเดี๋ยวลงมานั่งจอยด้วยกัน อยากเชิญแฟนๆคนละเป็กไปร่วมงานนี้กันนะครับจะได้เจอพวกพวกเราทุกๆคนที่อยู่ในคนละเป็กที่เห็นเห็นมานะครับจองบัตรได้ที่นี่นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทฟรีอาหารเครื่องดื่มทุกๆคนเต็มที่ private zone เจอกัน
หนังตะลุงนั้นเปรียบเสมือนหัวใจแห่งวัฒนธรรมชาวใต้ และที่นี่คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สิน พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแห่งแรกของไทย ที่เป็นแหล่งเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สำคัญของประเทศ ภายในนะครับก็จะมีการจัดแสดงรูปหนังตะลุงโบราณในภาคใต้ อายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี รวมถึงรูปหนังตะลุงในภูมิภาคต่างๆ และรูปหนังตะลุงนานาชาติ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยนายหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สิน ศิลปินแห่งชาติ มีเวทีสาธิตการเชิดหนังตะลุงอย่างครบวงจร และสาธิตการแกะตัวหนังตะลุง ใครที่แวะมาเที่ยวชม ก็สามารถซื้อสินค้าที่ระลึกกลับไปฝากคนที่บ้านได้ด้วยครับสำหรับคนที่เดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราช พี่เป๊กอยากเชิญชวนให้แวะมาที่นี่ครับ เพื่อมาสัมผัสประสบการณ์ดูหนังตะลุง และเดินชมพิพิธภัณฑ์ จะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีมนต์ขลัง จนอดไม่ได้ที่จะตกหลุมรักในเสน่ห์ของหนังตะลุงจริงๆครับ
แล้วรีบกลั
ไปทำไม <laughs> สมัยนี้ต้องไปหางานทำกับหลวงพ่อ ผมสนใจรายการอยู่รายการหนึ่งกับหลวงพ่อเหมาะกับผมมากครับ พิธีกรรอครับนั่น <laughs> ชื่อรายการอะไร <laughs> คนละเป็กกับหลวงพ่อคนละเป็ก
มาจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วไม่มาที่นี่ไม่ได้ครับ ที่นี่คือวัดเจดีย์ตั้งอยู่ในตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช หลายคนอาจจะรู้จักชื่อเสียงโด่งดังของไอ้ไข่หรือตาไข่ รูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ สิบ ขวบ ที่ตั้งอยู่ในศาลาวัดเจดีย์เชื่อกันว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ทำให้กลายเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านตั้งแต่นั้นมา ไม่ว่าใครก็ต่างมาขอพรกัน โดยเฉพาะทางโชคลาภและการค้าขายครับ ภายในวัดเจดีย์จึงเต็มไปด้วยสิ่งของที่ผู้คนเอามาแก้บนครับ ทั้งรูปไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ไปจนถึงของเล่นต่างๆครับ นอกจากนี้ภายในวัดก็ยังมีอุโบสถขนาดใหญ่ ให้ได้เข้าไปสักการะอีกด้วยครับ ที่นี่นะครับก็เลยกลายเป็นวัดแห่งแรงศรัทธา ที่ผู้คนต่างก็หลั่งไหลมาเยือนสำหรับสายมูที่ชอบเที่ยว ที่นี่เป็นอีกหนึ่งวัดที่ห้ามพลาดเลยนะครับ
โดมเคยบวชยังอ่ะ
เคยบวชนะพี่แม่ง
ตอนเด็กอ่ะเณรหรือพระ
ทั้งเณรทั้งพระเลยพี่แต่นั้นวัดในเมืองไงพี่มันเลยไม่เคร่งแต่ว่าก็เดินดันไปเจอเจ้า คณะที่แกแบบเคร่งอะพี่
อืม
จับทำวัดสี่รอบเลย
วันหนึ่งเหรอ
วันหนึ่งนี่ตีสี่ฉันเช้าเสร็จแล้วก็เออวัดรวมกับทุกคนแล้วมีพระก่อนนอนอีกรอบหนึ่งอีกแล้วก็เดินวันละประมาณสี่โลพี่
โอ้โห เก้าโมง บิณฑบาตเหรอ
บิณฑบาตสี่โลเดี๋ยวบอก
อ๋อที่กรุงเทพเนี่ยนะ
ใช่พี่วัดสุทัศน์เนี่ยแหละพี่ลมบวช
มัน เหรอ
พี่เป๊กบวชหลายรอบเหรอพี่
พี่วิหาละ
เห็น รอทำไมเพราะอะไรครับพี่เป๊กอยากรู้เหตุผลพี่
ตั้งใจไว้ว่าห้าปีจะบวช ครั้งหนึ่งทุกๆห้าปีอ่ะคือหนึ่งก็คือเรื่องไอ้ห้าปีที่เราไม่ได้บวชออกมาเป็นมันก็คงทำอะไรผิดพลาดไปเยอะแยะบ้างนะ
อ๋อ อืม
เรื่องศีลอะไรเรื่องอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ห้าปีสักสามเดือนกลับไป ใช้ชีวิตเป็นพระ
อืม
ถือศีลจริงๆทำจริงๆมันก็
ตัดหมดเลยนะพี่
มันน่าจะดีไม่ได้มาให้มาหักล้างกันนะถ้าเราเป็นคนเราก็ต้อง
ครับอืม
ถึงมีปีกวิเวกไงมันก็ต้องทำผิดได้อยู่ดีเปล่า
จริงพี่
แต่ถ้าเป็นพระเราทำไม่ได้เราเรากลัวนี่ผ้าเหลืองอ่ะ
อืม อืม
ทุกครั้งก็ มันได้อยู่กับตัวเองอ่ะมันทำให้เราคิดอะไรได้มากขึ้นด้วยนะเวลาเราอยู่คนเดียวนานๆอ่ะออกมาเราครั้งเนี้ยเราก็เลยแบบว่าเห็นสัจธรรมมากขึ้น
อืม
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยจะคุยกับใครนอกจากพวกเราที่สนิทสนิทกัน
ครับแจ๋วอะครับ
ก็เลยไปคราวเนี้ยแบบสร้างวงสร้างวัด
โอ้ใช่ใช่ผมเห็นอยู่อนุโมทนาด้วยครับพี่เป๊กผมเห็นสร้างแบบใหญ่เลยอะวันไหนพี่มีไปพี่เป๊กชวนหน่อยนะครับพี่
เฮ้ย เดี๋ยว ไปดิไปดิโดมตั้งใจจะทำอะไร YouTube อ่ะ
ผมอยากทำเกี่ยวกับเรื่องทำอาหารพี่ชอบทำอาหารเหมือนพี่เป๊กนะพี่เป๊กก็ชอบทำอาหารแล้วก็อยากเอาแขกมาคุยไอ้เอาเพื่อนๆเนี่ยแหละพี่คนที่เรา
อืม
relate relate ด้วยแล้วก็
ก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่พี่เอาวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ยพี่ว่าดี เออเออแหมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะไปให้หมดเถอะ
เนอะพี่เนาะถ่ายกันได้ทั้งปีอะ
อืม ปีหนึ่งครบไหมไม่ครบหรอก
โดมว่าไม่ครบนะพี่นะโหอยากทำเลยพี่มันจะมีอะไรเราได้เที่ยวด้วยแล้วก็ก็เป็นอาชีพได้ด้วยนะพี่เนาะได้ทำอาหารด้วยแบบ
อืม
work เลย
คือพอเราทำไป เราพี่ก็คิดว่าเฮ้ย เราควรแบบจะออกได้ละ ออกนั่นหมายถึงว่าออกพาไปดู
อืม
สถานที่ที่แบบ unseen ของเมืองไทย
จริงพี่แป๊ก
ซึ่งมันน้อยคนที่จะ
เห็น
รู้เห็นน่ะ
อืมจริงพี่
อย่างภาคใต้อย่างเงี้ย
ครับ
สามจังหวัดเงี้ย คือพอไปเห็นน่ะ
ไม่เป็นอย่างที่เราคิด
มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ไม่หรือมันไม่เป็นอย่างที่ข่าวออกโหแล้วอาหารใต้เนี่ย
ใช่เลย อ๋อ อร่อยสุดๆยิ่งสามจังหวัดนี้อร่อยมากพี่
ต้องบอกเลย สุดตีน
แต่สามจังหวัดก็ไปมาก็รู้สึกเหมือนที่พี่เป๊กพูดเลยอะข่าวมันออกไปมันเลยทำให้เราคิดไปถึงความรุนแรงอะไรแต่จริงๆแล้วสงบและสวย
พี่ว่าเดี๋ยวนี้ปกติแล้วนะเดี๋ยวก็จะเห็นเทปที่พี่ไป ปัตตานียะลานราธิวาสนี่ต่อจากโดมนี่แหละ
ลุยมาแล้วนะพี่นะสามจังหวัดแต่โดมเคยรถชนหนักไงพี่เป๊กผมเลยแบบถ้าตอนกินเหล้าไม่ขับแล้วพี่ตอนนี้ยังไงก็ต้องให้คน
เออเดี๋ยวนี้พี่ก็ไม่ไหวหนักเลยเหรอ
หนักเลยพี่เป๊กคนตายไปสองคนอะพี่
กี่ปีแล้ววะ
วินานแล้วพี่เป๊กตั้งแต่วัยรุ่นเลยครับพี่ รุ่นใช่ปะ
แล้วทำไงอะคนตายอะ
ผมแม่งเศร้าเลย
ผู้หญิงผู้ชายอะที่เสีย
ผู้ชายครับเป็นคุณพ่อเขาด้วยโอ้ยตอนแรกลูกเขาไม่คุยกับผมเลยลูกเขาโกรธมากเพราะลูกเขายังเด็กๆอยู่แบบลูกลูกบวชเลยพี่ลูกลูกเขาเลี้ยงมาถึงตอนนี้อ่ะพี่
โห บวชบวชป่ะตอนนั้นอะ บวชเลย เหรอ
เลี้ยงเลยพี่นี่เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตผม อาร์ เอส เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ส่งเรียนส่งอะไรอย่างเงี้ย
ส่งเรียนส่งแบบอะไรอย่างนี้เลยครับพี่ครับ
เออดี
ผมก็เออทำไงก็ต้องใช้เวลา จนตอนหลังลูกโตเขาก็แต่งงานแต่งงาน
โดมก็ไปกันตลอด
ไปตลอดครับพี่แล้วก็คุณแม่แม่ผมอะน่ารักมากแม่แบบว่าไปเปิดร้านไปเซ้งตึกแถวให้เขามีอาชีพให้แม่เขาขายส้มตำก็เลยแบบนั่นแหละ
ชีพ
ผมเลยไม่เอาเลยตอนนี้
เอาตรงๆนะโดมพี่ว่า ด่านที่ตั้งจับเป่าเนี่ยมีประโยชน์นะ
ดีกว่านะพี่จริงจริง
ทำให้คนกลัว ขนาดเรายังกลัวเลย
เรายังกลัวเลยใช่นะพี่เป๊กยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ
ใช่ เออแต่พี่ก็กลัวเลยพี่ก็ไม่ขับเลยพี่ว่าเฮ้ยเรียกคนมาขับดีกว่า
ครับ อืมไม่คุ้มอ่ะนะพี่นะบางทีเงินไม่กี่ร้อยเองแล้ว เสี่ยง
หิวไหม
อยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราแวะไปกินขนมจีนร้านหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยดีกว่า
ของโปรดเลยพี่ขนมจีนใต้เอา
เอาไหม ไป ขนมจีนป้าเขียวอยู่คีรีวงศ์ร้านนี้สุดยอดนะ
ดูโคตรน่ากินเลยเป็นร้านประจำพี่เหรอครับ
ดูดิ อืมมากินทุกที
ก็เมื่อกี้เห็นไอ้เจ้าของร้านเดินออกมาทักแกคิดถึงคิดถึง
มาประจำ
แต่ชอบอาหารใต้ไม่เหมือนกันเลยพี่เป๊กผักเยอะเลยด้วยฮะ
อืม
ขนมจีนไหมพี่เป๊ก โหชุดใหญ่ว่ะ
โดมมาใต้บ่อยไหม
พอนี้ก็เพิ่งมานะครับพี่เป็ก
เล่นคอนเสิร์ตเหรอ
มาเล่นคอนเสิร์ตพี่คอนเสิร์ต อาร์ เอส เนี่ยฮะแต่พี่เป๊กพี่เต่าดูสนิทกันมากเลยเนาะ
โดม มาก
รุ่นเดียวกันไหมครับพี่
เดียวกันเรื่องนี้มันตั้งแต่อายุสิบสี่อ่ะ
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยโดมชอบกินน้ำยากับน้ำยาป่าปนกันพี่
อะไร เหมือนกันเลยจริง
จริงวะเนี่ย โหมาสายเดียวกันเลยครับพี่เป๊ก
เราสายเดียวกันหลายอย่างนะ
สายเดียว ครับพี่
ดีคร
อ้าวอ้อมั
โอ้
บ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เป๊กน้ำอ้อยค่ะ
ขอบคุณครับเป็นไง
พี่เป๊กครับ
ขออนุญาตนะคะ
บ้างอ้อม นะลูกค้าเยอะแล้วนี่
เยอะช่วงนี้คนเยอะหน่อยค่ะ
โหอร่อยครับ
อร่อยไหม
อือหือ
เมื่อวานอุตส่าห์ไปหาผักแบบว่าแปลกๆมาให้เลย
ไหนอ่ะ
อืม
อันนี้ค่ะ ลูกเนียง
มีใบบัวบกไหมแม่งช้ำในมาเยอะแล้วเนี่ย
เออใบบัวบก เนี่ยค่ะพี่
ไหน
เอาไว้ให้พี่เป๊กโดยเฉพาะเลย
ไหนชอบกิน
ให้พี่เป๊กโดยเฉพาะด้วยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำปลา
แม่ง อ้อมขอไม้ถ้วยได้ป่ะให้ดมกินกับผักอร่อยมาก
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้อีกถ้วยหนึ่งนะคะ
อืม
ดูแลดีๆหน่อยซิ
อืมอร่อย
ได้ครับ
และตอนนี้นะครับพี่เป็กขอพาเดินทางไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติของฝั่งนอกเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างครับ ต้องบอกครับว่าธรรมชาติมากจริงๆครับ เพราะที่นี่คือหมู่บ้านคีรีวงศ์และได้รับการการันตีว่ามีสภาพของอากาศที่บริสุทธิ์มากกว่าค่ามาตรฐาน ด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในวงล้อมของภูเขา และก็มีลำธารน้ำจากภูเขาทั้งสองฝั่ง ไหลมาบรรจบกันอยู่ตรงกลางทำให้ที่นี่มีอากาศที่บริสุทธิ์เป็นมิตรกับปอด ใครที่มานะครับก็จะได้สูดโอโซนกันแบบเน้นๆ ฟังเสียงน้ำไหลผ่านแก่งหินต่างๆ ไหลรวมเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ ผ่านกลางหมู่บ้าน สัมผัสความ slow life และวิถีชีวิตแบบชนบท และเสน่ห์ของการเดินทางมาที่หมู่บ้านคีรีวงศ์แห่งนี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยครับที่จะต้องไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คของหมู่บ้าน สะพานบ้านคีรีวงศ์สะพานปูนข้ามคลองท่าดีแห่งนี้ เพราะจะได้ฉากหลังของที่นี่ที่ประกอบไปด้วยทัศนียภาพสวยจับใจของทิวเขา สงบและงดงาม จนต้องแชะภาพเอาไว้บอกต่อกันเลยล่ะครับ
ไม่ท่านรู้เปล่าเมื่อก่อนเนี้ยไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกสมัยนี้ก็แล้วแต่ ฉายามันหล่อขั้นเทพนะพี่ยังอยากสอยดากมันเลยเนี่ย <laughs> พูดตรงนะพี่ไม่ค่อยเห็นผู้ชายหล่อนะ
โอ้โห
จริงคือหนึ่งคือโดมสองคือไอโอ
เดี๋ยวโอ้หล่อจริงโอ้หล่อน่ารักด้วย
เออนิสัยดีด้วยคือเห็นสองคนนี้คนอื่นจะเท่จะหล่อก็คือสไตล์แบบเป็นสไตล์แต่นี่คือเดินมาสิบคนก็หล่อสิบคนอ่ะเฮ้ยพี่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 ไม่ได้ชม
นะ ครับ เป็นอย่างนี้ โอ้ ครับพี่ขอบคุณครับ
มึงอย่าเหลิงโดดน้ำไปนะรู้จักฉายาเขาเปล่าเมื่อก่อนเนี้ย
รู้ค่ะ
แล้วยังกล้าอีกนะ
โอ้ยไม่กล้าค่ะจริงๆแล้วอะไม่คิดว่า
รู้จักกันยังไงเนี่ยไปหลอกล่อน้องเขามาเปล่า
ก็น่าจะทรงนั้นแหละครับพี่ <laughs> รู้จักกับพี่อู๋ดีแดนครูสอนเต้นก็โทรหาเลย ผิวครับผมมองหาน้องๆผู้หญิงอยากมาทำเป็น girl group อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมีเลยโดมนู่นนี่กันอะไรแกก็แบบส่งรูปให้เลือกส่งมาเต็มเลยก็เจอมีรูปเนี่ยพี่คนนี้น่ารักมากเลยอ่ะชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยชื่อเมทัล
แล้วรู้ไหมพ่อคือใคร
ไม่รู้เลยพี่ข้อมูลไม่มีแต่ตอนนั้นติดอยู่อย่างเดียวคนบ้าอะไรวะชื่อเมทัลไอเราก็ไม่รู้ว่าอ๋อพ่อเขาชาวล็อกเราไม่รู้เราก็คนอะไรวะเมทัลอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะเลยรู้จักกัน
แล้วพอเข้ามาแล้วเป็นยังไง
เขาก็แบบมานี่มา
อย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆตอนแรกเราเหมือนคุยกันไม่ค่อยถูกคอด้วยเขาจะเป็นคนมีตัวตนของเขาเราก็จะแบบมีตัวตนของ
ท่าเยอะโดมอะ
ไอ้โด
เรา
ท่าเยอะ
โดโดนปรับได้
อ่า
แล้วเราเราเราคิดว่าแบบเราว่าเขาดูเหมือนขี้เก๊กโอ้ยแบบ
โดมัน
นี่ก็น่าจะหมั่นไส้อยู่ในเชิงแหละเพราะตอนนี้เขาก็เป็นเด็กมีเออซ่าๆของเขาเขามีมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่งคุมยากว่ะเด็กคนนี้อะไรเงี้ยเราก็คิดในใจว่า
มันไส้ แบบ เป็นเด็กซ่าๆหน่อย ตอนเด็กๆหนูก็ซ่า
control ยากเพราะเราก็รู้สึกว่าความ control เนี่ยเราเราไม่ใช่ว่าโอ้ไป control อะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าการที่จะทำให้เขาเป็นศิลปินในค่ายที่โอเคอยู่ในร่องในรอยเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรการอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูโอ้โหน้องคนนี้ดูปวดหัวเว้ยก็พยายามหามุมว่าอะไรที่เราจะทำให้
จูนได้
อ่าจูนได้จะจะจูนท่าเดียวครับพี่จะจูนท่าเดียวเลย
เอาถามตรง ถามแต่จะจูนท่าเดียวไอ้เหี้ยไม่ต้องถามแล้วงั้นน่ะ
ครับพี่
เอาน้องเขาเข้ามาเนี่ย
ครับ
มีเป้าหมายเลยใช่ไหม
คือเราก็รู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดไปไกลเพราะตอนนั้นมีแฟนอยู่ด้วยเขาก็เคยเห็นแฟนเก่าเราอะไรอย่างเงี้ยหลังจากผมเลิกกันไปอะเนาะสักพักหนึ่งเราก็ก็เริ่มกลับมาสนิทกับน้อง
เริ่มมา hang out
hang out กับทั้ง
กับที่ค่ายทำให้มองพี่โดมเปลี่ยนไปเพราะว่าได้เจอพี่โดมในแบบในมุมธรรมดากินข้าวกันเพื่อน
น้อง แล้วเออเพื่อนอีกสองคนอ่ะน่ารักไหม
ๆน่ารัก
ไม่ชอบตรงนี้ไม่จูนอ่ะพี่จูน
<laughs> จูน
จู
ครับพี่
จูนไม่
น
จูนไม่ได้นะตอนนี้
ครับพี่ครับ
คลื่นพี่แม่งเลยอายุ หกปีนี่เร็วมากนะ
ครับหกปีแต่งหก
แต่งหกนะคะแต่คบกันนี่ถ้ารวมทั้งหมดนี้น่าจะสิบเอ็ดสิบสอง
ยาวแล้วคบกันเจ็ดแปดปีนะกว่าจะแต่งนะเจ็ดปีใช่ใช่พี่
เหรอ แล้วที่พี่เห็นคนอื่นๆอ่ะ
ก็คบไม่เคยเกิน
ขอโทษไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เคยเกินนานเลยนะพี่อ้าวหนีหนีผมมายากนะโถ
เดี๋ยวพี่ยังมาไปคิวให้ อืม
พี่เป็กหนีเลยอ่ะ
อ่าผมผมไปช่วยอะพี่น้องอุ้ยน่ากินน่ากิน
ค่ะ
โดมเนี่ยหล่อขั้นเทพในสมัยรุ่นพี่นะ มึงคงผ่านอะไรมาเยอะมากเลย
ก็ก็เยอะอยู่พี่
มาม่านี่แม่ง ตีเนี่ย เป็นไงน้อง อันนั้นแห้งใช่ไหม
คอมาม่า
ใช่ไหม
ใช่พี่
คุณโจครับเจ้าของมาม่านะครับน้องโดม
ครับ
มึงช่วยสนับสนุนด้วยนะ
<laughs> ครับ
ต้องบอกว่าสองคนนี้เนี่ยห่างกันรอบนึงจริงๆแม่งโคตรจูนกันยากนะ
เหี้ยไง เดี๋ยว อืมมันเหมือนคลื่นคนละความถี่อ่ะเหมือนเราเป็นแบบทรานซิสเตอร์อย่างเงี้ยแล้วนี่มาเป็นคลื่นแบบ Wi-Fi เออ Wi-Fi
ข้อที่หนึ่ง จี๊ดไปเลยโอ้โห
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
น้องเห็น หล่อขั้นเทพเป็นยังไง
จริงๆเขาเหมือนเดิมเขาน่ารักเหมือนเดิมแต่แค่ว่าความความสบายสบายหรือด้วยยุคสมัยด้วยสมัยเนี้ยค่ะมันก็สบายขึ้น
เปลี่ยนไป
อายุ
อายุ
อายุน่าจะเกี่ยวนะเ
เกี่ยวนะพี่ว่าเกี่ยว
ใช่ใช่เกี่ยวค่ะ
กี่ยวเกี่ยวครับพี่เกี่ยว
เกี่ยว
เหมือนที่แบบพี่โดมอาจจะแบบ follow หนูแค่คนเดียวอย่างเงี้ยเพราะเหมือนเขาก็แบบ
นี่ผม follow ไอจี
ไอจี
คนเดียวนะพี่
จริงเหรอวะ
คือเขา
มึงกดพี่เดี๋ยวนี้เลยมึง
<laughs> ตายหาอะไรเถียงกดตามอยู่ครับพี่
มีไอจีหลุม
อ๋อจริงหนุ่ม
ตอนแรกๆคือหนูจะมองเขาแบบเหมือนคล้ายๆที่เพื่อนหนูหรือแบบว่าครอบครัวมองเลยว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาดูเป็นมีองค์อะค่ะดูคุยยาก
คือโดมเอาจริงๆแล้วอะถ้าไม่ใช่พี่อะ
ดูคุยยาก
อ่า
โดมก็จะมีองค์นะมีความเป็นส่วนตัวสูง
คือเออใช่โลกส่วนตัวสูงยิ้มยากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้เรียกว่าหยิ่งนะแต่เรียกว่าเข้าไม่อาจจะแบบไม่ได้
เข้าไม่ถึงนะ
ใช
เปิดไม่ได้
เข้าไม่ถึง
่
เปิดกับแฟนคลับหรืออะไรถ่ายรูปคือพี่โดมให้ถ่ายตลอดน่ารักตลอดแต่ถ้าแบบเหมือนเพื่อนกันหรือไม่สนิท จะมานั่งกันอย่างเงี้ยใช่
ไม่เอาเลย
อือฮึ
ค่ะ
คือถ้าเจออะไรเห็นเรานิ่งๆก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไม่ได้มีอะไรเลยบางทีทำตัวไม่ถูก
บางที เจอเพื่อนเจอสังคมมาตั้งแต่สิบห้าไงแบบ
ใช่เราเจอคน
เข้าใจพี่โดมเลย
ยุ่งตั้งแต่เด็กไงพี่
ใช่
พอ
ไม่แต่เราเข้าใจนะพวกแบบว่า
เข้าใจค่ะ
เพราะเราเห็นมาเยอะแบบว่าลงจากเวทีมามาขอถ่ายรูปเนี้ยพี่เข้าใจนะว่า
อืม ใช่พี่
เหนื่อยมาก
เหนื่อย
ใช่คือ
เลย
เหนื่อยนะแบบ
คือคือ ไม่ใช่ใช่ว่าเหนื่อยอย่างเดียวแต่เหมือนถึงบางคนเนี่ย
ตัวเปียกด้วย
บนเวทีแบบหนึ่งนะแต่พอลงเวทีเหมือนเขาก็ต้องการเวลาเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะพี่เป็นไหม
ทั้งก่อนทั้งหลังแหละพี่ว่า
โอ้ใช่
แหมชิบหายพูดอย่างกูเป็นนักร้องก็โอเคนะตอนนี้มุ่งหน้า
ครับ พุ่งหน้ามีน้องใช่พี่
มีลูก เดี๋ยวเวทานีจัดการ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เวทานีนับเปิลครับช่วยจัดการหน่อยครับจริงๆนะพี่ว่าไปเลยดีกว่าพี่ว่าวิวัฒนาการมันไปเยอะแล้ว
ทีนี้เลือกเพศก็ได้ทำอะไรก็ได้นะพี่นะ
เลือก เลือกเพศก็ได้แบบ
เก็บแช่ไว้ได้อีก
ใช่ยี่สิบปีเทปหน้า คงเห็น
เนาะ
หลานนะ
คนละเป็ก อี พี ห้าสิบ
คือพี่เองพี่ก็ทำเวทานีคือ
ผสมข้างนอกหรือว่าฉีดเข้าไปยังไงพี่วิธี
ผู้หญิงเขาจะดูดน้ำเชื้อออกมาใช่ไหม
อ๋อ
สมัยพี่อ่ะยี่สิบปีแล้วอ่ะสิบแปดปีแล้วก็ต้อง
อืม เทคโนโลยีสมัยนั้น
สมัยเดิมอ่ะ
ครับ
ใช้มือ
อ๋อเหรอพี่ไอ้ที่ว่าให้เข้าห้องไปดูหนังได้เหรอ
นั่นแหละไอ้ชิบหายกูดูหนังครึ่งครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ย
อืม
ยังไงดีวะทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วเขาให้เราเลือกหนังได้ไหมพี่
ได้
อ๋อได้เนาะ
เรื่องมันมีญี่ปุ่นรัสเซียหายเต็มไปหมดจริงๆเรื่องจริงนะเรื่องจริงแบบเป็นเป็น
อ๋อมีหมดอ๋อโอเค อ้าวไม่ไม่ผมคิดลึกไปหมดแล้วเกิดเราไม่ได้ชอบแนวประมาณนี้อะไรเงี้ย
เกิดพี่เนี่ย
อ๋อใช่ไหมพี่
เป็นห้องเลยอะแล้วแบบ
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่ก็ยังนั่งเฉยๆอยู่บอกเฮ้ยน้องพยาบาลมึงช่วยไปเรียกธัญญามาหน่อยได้ป่ะ จริงๆ
<laughs> ครับพี่
ถามธัญญาดูดิบอกธัญญามาหน่อยมึงกูดูหนังไม่ไหวจริงๆว่ะ
มีกระปุกกระเปิกให้ใส่อะไรเงี้ย
ก็คือมันก็มีประมาณสักประมาณยี่สิบตัวได้
เขานับตัวอย่างนั้นเลยเหรอพี่ส่องกล้องให้เห็นเลยว่ามันเท่าไหร่อะไร
โอ้ยแต่มันเข้าไปเป็นล้านเนี่ย
อ๋อที่แข็งแรง
แต่ว่าไอ้ที่จะเอามาทำได้เนี่ย แต่พี่ใส่ไปสองทีสามทีแล้วธัญญาก็
สมบูรณ์
ไม่ติด ไม่ติด
อืมแสดงว่าพยายามหลายครั้ง
จนเขาเจ็บอะ
อืม
เราบอกอย่าเลยดีกว่า
อ๋อมันการทำพวกนี้มันก็เจ็บตัวด้วยครับพี่
สมัยนั้นพี่ว่าสมัยนี้ไม่เจ็บเราก็เลยบอกว่าเอ้ยทำไงดีอะก็เลยไปเอาพี่สาวเขาที่
อืม
เป็นคนอเมริกันเลยอะฉีดเข้าไปสามตัว
อืม
ชายสองหญิงหนึ่ง
อืม
ฉีดเข้าไปอะ
ครับ
ออกมาเป็นลียาเนี่ย
อืม
เอาเขาอะพี่สาวธัญญามามาฉีดที่เวชธานีนี่แหละ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็กลับไปคลอดที่
เมืองนอก
อเมริกา อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีกฎว่าพอคลอดแล้วอ่ะห้ามยุ่งกับเด็กเลยกันเลยไม่ให้เจอหกเดือนหรืออะไรเงี้ยคือความผูกพัน
อ๋อ
แต่เราก็เหมือนใช้ร่างกายของของคนคนหนึ่งที่เอาเชื้อเรากับธัญญาเข้าไปจริงๆและสมัยนี้พี่ว่าวิวัฒนาการไปมากกว่าสิบแปดปีที่แล้วที่พี่ทำนะผู้ชายผู้หญิงอาจจะเลือกได้
เออ เออเข้าใจพี่เหมือน อืม ใช่ <clears throat> ใช่เดี๋ยวนี้เลือกได้
ร่างกายแข็งแรงพี่ว่าดีแต่โดมไม่ดูโดมก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกเอาเมียไปอยู่ข้าง
ครับ <laughs> ชอบตรงนี้
ๆเฮ้ยเอ้ยจริงๆนะพี่ว่าอันนี้มันเรื่องจริง
ฮะ คนนี้เขาบอกอยู่ว่าให้ไปตรวจสุขภาพเตรียมตัวที่จะมีมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวงานนี้เวทนีต้องเข้าเลยแล้วล่ะถ้าอยากได้ลูกอ่ะอยากมีผู้หญิงผู้ชาย
แล้วก็ ถ้าเลือกได้อยากมีผู้หญิง
เหมือนได้หมดแต่ผู้หญิงน่ารักดี
พี่อ่ะตั้งใจเลยนะอยากได้ผู้ชาย
อ๋อเหรอพี่อยากได้เหมือนมีเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากได้ผู้ชายอยากได้แบบเป็นแบบเราก็อยากได้แบบสืบ
เป็นทัพ ตระกูลสืบอะไร
ตระกูลต่อไปแต่ว่าเรามีหลานแล้วไงเขาเป็นผู้ชายสองคน
อืม
ลียานี่เป็น ผู้หญิงคนเดียวในหลานในตระกูลเลยนะ
อ๋อ
คนเดียวเลย
in love สุด
อินเลิฟพี่ว่าโดนได้ผู้หญิงนะ
ๆพี่ว่าใช่ไหมพี่ดูทรง
ใช่
<laughs> แต่ส่วนใหญ่ทรงประมาณนี้ลูกผู้หญิงหมดเลยนะพี่
จริงค่ะ ได้ผู้หญิงหมด
มาดามฟินเนี่ย
อือฮึ
เคยเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เหรอ
หลายปีเลยพี่เป็นคู่กันด้วยครับ
จริงป่ะ
น้องด้วย
อันนี้แกรม
แต่คนใหม่ก็สวยนะพี่
เย็นๆดีนะ
อันนี้ก็มาดามฟินเหรอครับพี่
ใช่
กลิ่นผู้ชายผู้ชายมั้งพี่
อืม
โอเคเลยอ่ะ
อันนี้แบบสดชื่น
สำหรับใครนะครับอยากจะมีมาดามฟินนะฮะอยู่ในครอบครองนะฮะนี่รุ่นใหม่แกรมแคปหน้าจอนี่แคปแคปรูปนี้ก็ได้ผมถืออยู่เนี่ยส่วนลดหนึ่งร้อยบาททันทีมาจากคนละเป็กนะครับหอมอันนี้ชอบสีฟ้า
มูลก็ได้นะมูลนี่ผู้ชายลึกลับซ่อนเร้นค้นหาชิบหายเลยผู้หญิงชอบอันนี้ฉีดเข้าไปนะมึงโดแน่นอนเออ ซอกคออย่างเงี้ยโดม
ครับพี่
พี่ขอฉีดซอกคอหน่อยได้ไหม
โมได้พี่
มูลนะมูลนะ
โอ้เย่
ไหน
ฮะ
อืม
อืมโอ้ย
อืมหอมหอมแก้มพี่นะ
อื ม อืมหอมหน่อยหอมหน่อยนะอื
อืมอืมอื
ม
ม
น่ารัก
พี่ผมพี่ผม
ขั้นเทพจริง
โอ้โหพี่
อีกเรื่องหนึ่งคือโรงแรม เอ็กซ์ ซี ที่ขนอมนะครับถ้าเกิดใครอยากมาตามรอยในเรื่องของวิวอย่างนี้ห้องพักอย่างนี้อาหารอย่างนี้บอกว่ามาจากคนละเป็กมีส่วนลด
อืม
เยอะเลยแน่นอนพี่เอ็กซ์นั่งยืนอยู่นู่นเลยนั่นมองอยู่นั่นน่ะ
แต่ถ้าพี่เอ็กซ์จะซื้อมาดามฟินแล้วแคปหน้าจอพี่เอ็กซ์จะได้ลดร้อยหนึ่งนะฮะ
เฮ้ย ต้องบอกนะผมไม่ได้โม้นะว่าโรงแรมเนี่ย
ฮะ
เอ็กซ์ ซี เนี่ยอาหารอร่อย
เออจริงพี่
ห้อง โอเคมาก
จริง
โอเคไหม
สวยค่ะ
วิวดีเลย
ทะเลสีฟ้า
ทัวร์คอนเสิร์ตมาก็เยอะนะฮะเมืองไทยเนี่ยผมว่าไปเที่ยวแล้วมีความสุขอ่ะเขาเรียกว่าสุขทันทีที่เที่ยวไทยนะฮะไปกับทททฮะโอ้โห
ทุกที่นะ
ทุกที่พี่
ทุกที่ดูดิโอ้โหมา
โดดน้ำกันพี่
มา เอาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเอาเหรอพี่ไม่บอก
ฝรั่งเออแล้วเมื่อกี้ในสัตว์แช่อยู่ตั้งสี่โมงเย็นจนเราถ่ายเสร็จแล้วมึงขึ้นในชิบหาย
ยิ้มแห่อยู่
ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อลดความเสี่ยงยากจน